สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับผม วันนี้ผมจะ มานำเสนอเกี่ยวกับการ เพาะ กล้า ผักสลัดกันนะครับ แต่ก่อนที่จะทำการเพาะนะครับ เราต้องทำการบ่มเมล็ดพันธุ์ก่อนนะครับ โดยเราจะใช้กล่องพลาสติกนะครับ มาทำการบ่มนะครับ เสร็จแล้ว เราก็นำกระดาษทิชชู่นะครับ มาไว้ตรงก้นกล่องนะครับ แล้ว ใช้น้ำ ฉีดพ่นพอให้ชุ่มนะครับ เสร็จแล้วก็ เอาเมล็ดพันธุ์นะครับโปรยลงไปให้ทั่วนะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็นำฝามาปิดให้แน่นนะครับ โดย นำกล่อง ไปแช่ไว้ในตู้เย็นช่องแช่ผักนะครับ เป็นเวลา 3 วันนะครับ เสร็จแล้วเราเปิดดูถ้ายังไม่งอกนะครับ ให้ นำออกมานะครับ ไว้ที่ร่มอีกสัก 3 วันนะครับ ที่ผมทำไว้แล้วเนี่ย 6 วันก็จะงอกมามีลักษณะนี้นะครับ เอาแค่พอมีรากแผ่มๆออกมาก็พอนะครับ ถ้าปล่อยให้รากยาวกว่านี้ มันจะเพาะไม่ได้ผลนะครับ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการเพาะกันนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็นำดินที่เราเตรียมไว้นะครับ โดยที่เป็น ดินเพาะ ซึ่งมีความละเอียดนะครับ เรา เพื่อนำลงถาดเพาะนะครับ โดยเราพยายามเอา กรวดหินกรวดทรายออกให้หมดนะครับ ใส่ดินเพาะให้เต็ม ถาดเพาะเลยนะครับ เมื่อดินเต็มถาดเพาะแล้วนะครับ แล้วเราก็นำถาดเพาะลงกระแทกสัก2 ครั้งเบาๆนะครับ อย่าให้ดินแน่นจนเกินไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ เตรียมเมล็ดมาหยอดนะครับ แล้วก็นำ น้ำนะครับมาฉีด พ่น พอให้ ชื้นๆนะครับ ก่อนที่เราจะหยอดเมล็ดนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำเมล็ดพันธุ์ที่เราเตรียมไว้นะครับ ลงทำการหยอดลงหลุมให้เต็มถาดเลยนะครับ
เมื่อเสร็จแล้วเราจะมาทำการ
ก่อนจะหยอดเราก็
เพาะ
มาเจาะ
เมล็ดกันนะครับ
หลุมก่อนนะครับ โดยใช้ไม้หรือตะเกียบเล็กๆนะครับ
โดยเราจะใช้
เจาะดินไปให้ได้1 ใน 3ของหลุมนะครับ
อะไรก็ได้นะครับ ลงหลุม
เพราะถ้าลึกไปกว่านั้นจะทำให้รากขดได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เริ่มทำการหยอดเมล็ดกันนะครับ เมื่อเต็มหลุมแล้วนะครับ เราก็นำน้ำมาฉีดพ่นอีกครั้งนะครับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ
จริงๆมันก็ งอก
เสร็จแล้ว
สมบูรณ์มากเพราะว่าใช้กระถางมัน
ก็นำไป ตั้งในที่ร่มนะครับ
เป็นพืชเมืองหนาว
ประมาณ 6-7 วันนะครับ ถ้ามันมีใบ ออกมาแล้วนะครับ เราก็ไปตั้งในที่แดด รำไรนะครับ เพื่อไม่ให้ ต้นมันยืดนะครับ จะใช้เวลาประมาณทั้งหมด 14 วันนะครับ ต้นกล้าก็จะพร้อมปลูกได้เลยครับ เดี๋ยวผลเป็นประการใด เดี๋ยวผมจะ นำมาให้ชมนะครับ หลังจาก ได้นำถาดเพาะ ไว้ในที่ร่ม 7 วันแล้วนะครับ ผมก็ได้นำมา ไว้ในที่แดดรำไรนะครับ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ คงจะได้ปลูก ปรากฏว่า อัตราการงอกนี่ขึ้น เต็มทุกหลุมเลยนะครับ ซึ่งได้ผลดีมากครับผม ถ้าคนที่ ทำเกษตรสนใจนะครับ ก็ศึกษา ทดลองดูนะครับ แต่คนที่ ไม่ได้ทำเกษตรก็เรียนรู้ไว้นะครับว่า สักวันหนึ่งเราอาจจะได้ใช้ก็ได้นะครับ เรียนรู้ไว้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ก็อยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ไปทำดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ ติดตามรับชมและให้กำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับ วันนี้ก็ ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ